สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเกลือรักษาโรคได้จริงไหมนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมอแอดผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเกลือนะครับ หลายคนอาจจะเคยมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็บอกหมอว่าขอน้ำเกลือหน่อยสิจะได้หายเร็วๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่าไอ้น้ำเกลือเนี่ยมันสามารถรักษาโรคได้จริงไหมนะครับ เพราะบางคนก็เชื่อว่ามันรักษาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเลยในเรื่องของน้ำเกลือเนี่ยคำตอบก็คือว่ามีทั้งจริงและไม่จริงในการที่รักษาโรคนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวน้ำเกลือเนี่ยมันก็คือเปรียบเหมือนการให้น้ำและเกลือแร่เข้าไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์สำหรับบางคนนะครับ แต่มันก็จะมีโทษสำหรับบางคนได้ น้ำเกลือเนี่ยจริงๆแล้วเราถือว่าเป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะสั่งใช้ให้ใครเนี่ยมันต้องมีข้อบ่งชี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่สบายแล้วอยู่ดีเราก็ไปบอกหมอว่าขอน้ำเกลือหน่อยอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้บางทีมันยังไม่มีข้อบ่งชี้ในการให้น้ำเกลือนะครับ การที่ให้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อาจจะมีโทษเกิดขึ้นด้วยนะครับ ยาทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย แม้กระทั่งยาลดไข้ยาพาราเซตามอลที่เรากินทุกวันเนี่ยถ้าเรากินเยอะเกินไปมันก็ทำให้เกิดตับอักเสบได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำเกลือก็เหมือนกันนะครับ รวมทั้งน้ำเกลือที่เราได้รับที่โรงพยาบาลเนี่ยหลายคนอาจจะเคยสังเกตว่าน้ำเกลือเนี่ยบางครั้งขวดมันสีต่างกันนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่มันต่างกัน บางชนิดมีน้ำตาลผสม บางชนิดไม่มีน้ำตาล บางชนิดมีเกลือแร่หลายอย่างนะครับ ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ บางชนิดก็อาจจะเป็นสารอาหารที่ให้ทางเส้นเลือดนะครับ แต่คุณหมออาจจะเรียกรวมๆว่าน้ำเกลืออย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้เนี่ยมันเลยใช้ในข้อบ่งชี้ต่างกัน และถ้าเราให้มากเกินไปเนี่ย บางคนอาจจะเกิดน้ำท่วมปอดนะครับทำให้เหนื่อยมากได้เลยนะครับ บางคนก็ตัวบวมจากน้ำเกลือได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับ เราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราอาจจะได้น้ำเกลืออยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อบ่งชี้ในการรักษาโรคนะครับ คุณหมอก็จะให้น้ำเกลือนะครับ เช่นคุณหมอตรวจร่างกายพบว่าเรามีอาการขาดน้ำมากๆเลยนะครับ อาการขาดน้ำเนี่ยเราจะเห็นลักษณะชัดเจน เช่น ผิวแห้งนะครับ ตาลึกโบนะครับ ปากแห้ง ชีพจรเร็วขึ้นนะครับ บางคนอาจจะมีใจสั่นได้เลยนะครับ หรือเรากินได้น้อยมาหลายวันนะครับหรือมีโรคที่ทำให้เรามีต้องเสียน้ำเสียเกลือแร่เยอะๆ เช่นท้องเสียนะครับ หรืออาเจียนเยอะมากอย่างเงี้ยนะครับ คนกลุ่มนี้เราจะพบว่ามีเรื่องของขาดน้ำนะครับ เราก็จะให้น้ำเกลือเนี่ยทดแทนเข้าไปนะครับ หรืออันที่2เรามีลักษณะของความดันต่ำผิดปกตินะครับ ซึ่งความดันต่ำเนี่ย ถ้าเกิดมาร่วมกับมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยเนี่ยบางทีคุณหมออาจจะพิจารณาให้เรื่องของน้ำเกลือเพื่อที่ว่าให้น้ำทดแทนเข้าไปให้ความดันของเราเนี่ยมันขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นกรณีที่คุณหมอเขาจะให้น้ำเกลือนะครับอันที่3คือเราประสบอุบัติเหตุนะครับเช่นอาจจะรถชนรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับแล้วเสียเลือดกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความดันตกหรือเสียเลือดเยอะนะครับอันนี้ก็จะให้น้ำเกลือทดแทนเข้าไปช่วยนะครับ อันที่4คือเรามีการอดอาหารมานะครับหรือน้ำนะครับเพื่อสำหรับรอการผ่าตัดบางทีเราอาจจะเป็นโรคในช่องท้องนะครับเช่นไส้ติ่งแตกนะครับหรือมีหนองในปอดแล้วคุณหมอพิจารณาที่จะทำการผ่าตัดนะครับคุณหมอก็จะให้อดข้าวอดน้ำนะครับอันนี้คุณหมอก็จะให้น้ำเกลือทดแทนในระหว่างที่เรากำลังรอการผ่าตัดนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ทดแทนที่เราอดอาหารไปช่วงนั้นแล้วก็อาจจะมีการให้ยาทางเส้นเลือดด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่5คือเป็นการให้เพื่อผสมเข้ากับยานะครับที่คุณหมอจะให้ทางเส้นเลือดนะครับเช่นอาจจะเป็นยากันชักยาฆ่าเชื้อนะครับพวกนี้ก็จะผสมน้ำเกลือแล้วก็ให้เข้าทางเส้นเลือดเรานะครับซึ่งน้ำเกลือที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นขวดเล็กๆเราอาจจะเคยเห็นน้ำเกลือขวดใหญ่ขวดเล็กใช่ไหมครับถ้าเกิดให้ยาพวกนี้บางทีก็อาจจะเป็นน้ำเกลือขวดเล็กๆสัก100 ซีซีอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกรณีที่คุณหมอให้น้ำเกลือกับเรานะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตามที่ผมว่ามานะครับ คราวนี้ในบางคนเนี่ยก็ไม่ควรจะได้น้ำเกลือนะครับเราพบว่าถ้าคนกลุ่มนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมปอดอยู่อันนี้คุณหมออาจจะพิจารณาไม่ให้น้ำเกลือนะครับเพราะว่าถ้าให้ไปแล้วเนี่ยน้ำอาจจะท่วมปอดมากขึ้นอาการก็จะเหนื่อยมากขึ้นออกซิเจนต่ำนะครับหายใจไม่ไหวอันนี้คุณหมออาจจะพิจารณาไม่ได้ให้น้ำเกลือนะครับหรือถ้าเราเป็นโรคหัวใจวายเรื้อรังอยู่เดิมเป็นโรคไตวายเรื้อรังอยู่เดิมคุณหมอเนี่ยจะพิจารณาในการให้น้ำเกลือนะครับเพราะถ้าเกิดให้คนกลุ่มนี้มากเกินไปเนี่ยน้ำก็จะท่วมปอดหัวใจจะแย่ลงไตจะแย่ลงนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเลยในการเรื่องของให้น้ำเกลือนะครับ แล้วก็กรณีที่4คือการที่เราโผล่มาแล้วมีตัวบวมทั้งตัวเลยนะครับคุณหมอสงสัยว่าตอนนั้นเนี่ยมีภาวะน้ำเกินนะครับอันนี้คุณหมอก็จะไม่ให้น้ำเกลือเข้าไปเพื่อให้น้ำเกลือมันน้ำยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมในร่างกายเรามันก็จะยิ่งแย่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่คุณหมอเขาพิจารณาว่าจะไม่ให้น้ำเกลือนะครับ เพราะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยในเรื่องของน้ำเกลือเนี่ยมันคือยาตัวหนึ่งนะครับมันสามารถใช้รักษาโรคหรือภาวะบางอย่างได้จริงๆนะครับแต่ว่าในการที่เราจะเอามาให้เนี่ยก็ต้องระวังถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอสงสัยว่าเรามีภาวะน้ำเกินมีตัวบวมมีโรคหัวใจวายนะครับมีน้ำท่วมปอดมีโรคไตอยู่คุณหมอก็อาจจะพิจารณาไม่ได้ให้น้ำเกลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้ไม่ให้เนี่ยก็คือให้ขึ้นกับคุณหมอที่ตรวจโรคตอนนั้นเป็นหลักนะครับแล้วคุณหมอคิดถึงอะไร ถ้าจำเป็นต้องได้คุณหมอก็จะสั่งให้เองนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ